ชิคกี้พาย소녀시대
เย้
วันนี้มาทำอะไร
มา reaction ให้ทุกคนดูเหมือนเดิมฮะ
วันนี้ก็เป็นวันที่เพลงของ Girl Generation ออกกับวันครบรอบ 15 ปี
รอนานมาก
มา อ่ะ ต่อ
ฮะ
<laughs> ก็วันนี้ตอนขณะนี้ไม่กี่โมงแล้วนะ ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว
อ๋อ
MV ออกตั้งแต่ 4 โมงพวกเราก็รีบทนไม่ดูกัน
เย็น
หลบ spoil
เพื่อ ใช่เพื่อมา react ให้คุณผู้ชมดูวันนี้ไป
ให้ทุกคนดู
อะไรเหรอ
อ่ะ จะทำอะไรต่อ
มีอะไรอยากพูดถึงก่อนไหมอะไรอย่างงี้ก่อนคือ
อ๋อ
อ๋อ
ขออันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ให้อะสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณไกด์หน่อยว่าก่อนที่จะดู MV เนี้ยรู้สึกยังไงมีความรู้สึกแบบมากมายขนาดไหน
เม มื่อคืนรอ teaser ตอน4 ทุ่มพอได้ดูปุ๊บรู้สึกว่า มันคิดถึงความเป็น소녀시대มากๆ มันไม่ค่อยมีวงแบบนี้ในปัจจุบันแล้วที่วงคนเยอะๆอะไรเงี้ยนอกจาก TWICE หรืออะไรเงี้ยทำให้เราแล้วเราก็เต้นมาตั้งแต่เพลง Girls' Gen เพลงแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือน flashback มากกว่าอะไรประมาณนี้ใช่
คุณแชมป์ล่ะครับ
ก็ได้ดู teaser แล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของแต่ละ member ของแต่ละคนด้วยเนาะทีนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ดูของจริงแล้วก็มารอดูพร้อมๆกันนะครับ
โอเคแล้วคุณต้นล่ะครับก็สำหรับต้นนะครับ
อ่ะคุณต้นเริ่ม
ก็สำหรับต้นคือเราก็ไปรู้มาว่าใครคือคนแต่งเพลงใหม่
อืม
อ่าใช่ใช่
เราก็รู้ว่าเป็นคนที่แต่งเพลง Into the World แล้วก็ All Night
อืม
เพลงอะไรวะเพลงโอ
แล้วก็เพลง Don't Say No ของซยอนแล้วก็เพลงโออะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพลงโอ
อ่า
เราก็เลยแบบว่าพอจะรู้แนวเพลง
แล้ว เดา
เดาได้คร่าวๆ
ตามประสา
แต่คิดว่าแต่อันนี้เดาเองคิดว่าน่าจะเป็น Into the New World เวอร์ชันที่แบบเปลี่ยนแปลงเข้ากับยุคนี้เข้ากับปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยดูจาก
ใช่
mood ดูจากอะไรหลายๆอย่างมันมีความแบบ All Night ผสม Into the New World
อ่ะมีกลิ่นความ All Night
ใช่ใช่
อันนี้เดาเดาล้วนๆเลยนะ
เดา เดาล้วนๆแต่เราคิดว่าไม่มีคำว่าผิดหวังอยู่แล้วเพราะเราตั้งแต่เราเป็นแฟนคลับ
อ่ะ
Girls' Gen มาเราไม่เคยผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลย
เบอร์หนึ่ง gen สองต้องมาแล้วเริ่มล่ะ
ใช่เริ่มเลยนะครับ
ไปเลย
นะ
เข้ามานะ
อ่ะแล้วนะ
แล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ
ไปเลย
ตัวเปิดตัวเปิด
เปิดทุกเพลง
ฉันรอท่อนแรปอยู่นะเอ
โอ
อ
อ่า visual
้
ซอยอนสวยขึ้นเยอะ
ตอนสวยขึ้นมาก
อ่า center คนใหม่
สวยเหมือนเดิม
ใช่
วิชวลตลอดกาล
มา
อุ้ย
ชอบฮโยยอน
แบบ
และมีความแบบมีความสมัยใหม่
อ๋อท่าใน teaser
อืม ทิฟฟานี่สวยมาก
ก็ โอเคมันคือ girl gen จริงๆเนาะ
อืม
แบบลอกเลียนแบบไม่ได้จริง
อ๋อนี่ไงท่าที่ทิฟฟานี่ spoil
อ่าท่านี้
เออเห็นอยู่ที่ยืนกันแปดคนไปอ่านรายการ
อ่า อืมตัวนี้ก็สวย
วันวันวันเออ
ๆสวยทุกคนเลยอะ
ฉันลุ้นอยู่นะ ความเป็นเพลง SM อ่ะ
ซันนี่ก็คือไม่แก่เลยนะ
หายไปนานมาก
ซันนี่คือไม่แก่เลยนะยังหน้าแบบแบ๊วเหมือนเดิม
เออซันนี่หายนานมากยังสวยอยู่เลย
เอ้ยทำไมไฮโยได้ซีนเดิมวะ <laughs> อีดอก
โอ้โหชุดนี้สวยมาก
โอ้โหเสียงหวานมาก
อืม
แล้วซูยองสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ จะมีเบรกแดนไหมถ้าเหมือน Into the New World อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเพลงมันมาแนวสดใสนี่
รอลุ้นรอลุ้นดีกว่า
แต่มันดู
ว่า นี่ว่ายากอยู่
เออ จะมีไหม
ที่จะมีอะเพราะเหมือนเป็นเพลงแนวขอบคุณแฟน
อืม
อืม
แฟนคลับอะไรเงี้ยเลยไม่แน่ใจ
ไป
อ้าว
อ้าว
โอเค หรือว่าจะไฮโยจะได้เต้นอะไรสักหน่อยเนาะ
เนี่ยได้แล้ว
อ่ะภาษาคน30
เฮ้ยชอบการที่สี่มันเว้นเว้นอ่ะสไลด์
อ่า มันมีท่าแตะมือด้วย
We are one
เฮ้ย ยืนกลางด้วยเห็นไหม
center คนใหม่เหรอ <laughs> นี่นะเหมือนมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะ
อืม
ดูแบบไม่ผอมแห้ง
อ่าจบแล้ว สมกับที่รอคอย
ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ
อ่า
ไม่ได้มาแบบเล่นๆหรอกนะ
ถ้าไม่ได้
เออ
จากที่ฟังเนี่ย
เราว่าไม่ได้คาดถ้าไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับที่มันเป็นเพลงแรงๆแต่เรามองว่ามันก็เป็น girl gen
เป็น girl gen
girl gen มันเป็น
ใช่
ความ girl gen แบบนี้เลย
มาแนวนี้อยู่แล้วถ้า ไม่ลองไม่รู้ว่าแบบเด็กสมัยใหม่จะเข้าถึงหรือเปล่าแต่สำหรับ
อืม ใช่
ใช่
เราอ่ะมันคือ girl gen
ใช่
ตัวไกด์อะหวังตอนแรกก็แบบ
แล้วมัน
กลับมาทั้งทีมจะ fierce ไหมวะแต่มาพอมาดูเหตุผลหรืออะไรปัจจัยหลายๆอย่างก็รู้สึกว่า
ต้องเต้นสู้
เขาเน้น เพลงที่พอแบบเหมือนความหมายดีๆอ่ะคือแบบ มัน warming มันอบอุ่นมากกว่า
อบอุ่นใช่
ใช่
ใช่ก็เลย
feel ขอบคุณแฟนคลับ
ความเกินจริงก็ต้องแบบว่าฟังแล้วติดหูลองแบบ
แต่ไม่ได้แย่แล้วเพลงเนี้ยนี่พูดจริงๆ
นะ
เพลงมันสำหรับแบบว่าคนที่อยากแบบ ฟังเรื่อยๆรู้สึกแบบเพลินๆมีความสุขสบายๆสดใสสดใสแ
เพลิน
เออ
ละนี่ก็คือไปอ่านมาเพิ่มเติมเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนหัวหน้าวง
อืม
โปรเจกต์เนี้ยยูนาเป็นหัวหน้าวง
นะ
ใช่แล้วก็เป็นคนคุมทุกอย่างใช่แล้วก็รองหัวหน้าวงก็คือจะเป็นซูยองกับยูริอันนี้ถ้าเราจำไม่ผิดนะเราเพิ่งไปอ่านมา
อ่ะแล้วเทยอนทำอะไรอ่ะ
เหมือนไม่รู้มันเหมือนเป็นการแบบ comeback เข้าใหม่แล้วเหมือนแบบตัวเขาเรียกนะตัวสมาชิกอะมีส่วนร่วมในการที่จะ
อ๋อ produce ต่าง
produce หลายๆอย่างทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผมหรือคอนเซปต์หรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่เท่าที่อ่านมาเหมือนเขาน่าจะที่เพลงมันอาจจะไม่ได้แรงเพราะว่าเป็นว่าเขาอยากขอบคุณแฟนคลับมากกว่าแล้วเขาอยากให้เพลงมันจดจำในรูปแบบของเขาแต่ซึ่งเราก็รู้สึกได้จริงๆเพราะว่าพอมันฟังมันก็คือ
ๆอ่ะ
Girls' Gen
ใช่แล้วฉันกำลังจะเต้นเพลงนี้กัน
ฟังแล้วแบบ happy มีความสุข
เดี๋ยวเจอเลย
รอดูได้เลย
เจอเลย
มาทายกันว่าใครเป็นตัวไหน
มาได้
ตัวไหน
คนไหน
อ่ะ cover เป็นใครดีกว่า
อีนี่อยากโดนทัวร์ลงมาก
cover เป็น
ไหนคุณไกด์โคเวอร์เป็นใครครับ
ในคนไหน
อ๋อเฉลยไม่ได้
อ่า
จะบอกเลยเหรอจะบอกเลยเหรอ
เฉลยไม่ได้ต้องบอกใต้คอมเมนต์
ให้ทุกคนทายมาใต้คอม
อ่าใช่
ใช่
เมนต์แล้วกันนะ
ถ้าจะรู้คำตอบอีกที
เป็นลีซูมาน ไม่เอานะ
ถ้ารู้ว่าอะไรนะจะรู้คำตอบก็ต่อเมื่อเราปล่อยคลิปเต้นออกมาแล้วคุณ
ใช
แต่อาจจะเดา
จะรู้ว่า
่
ได้ก็ได้พอ
คุณทายถูกหรือเปล่าอาจเดาได้
ใช่เพราะว่า เอาจริงเราก็มีการเต้น cover เล่นๆกันเป็นงานอดิเรกกับเพื่อนวัย3กับ30ของเราก็ถ่ายคลิปกันก็ถ้าฝากเจอก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วมาคอมเมนต์กันนะ
ในช่องของ Guide PS นะครับจะเป็นช่อง
ได้
ใช่ guide_ps
ที่สำหรับการเต้น cover ชื่อวงว่าอะไรนะเทียไฮ
ใช่ High Tiara
เทียร่า ไฮเทียร่า
ไม่ใช่เทียร่านะ High Tiara มงกุฎสูงสุดตั้งเวอร์ไปกันแหละ
ก็ลองมาทายกันนะครับว่าเป็นลูกค้าอีกแล้ว
<laughs> ว่าลูก
ว้าวผู้ชม
ว่าใครเป็นใครใครโคเป็นใคร
ว่าใครเป็นใคร
ทายเนาะ
หน้าแข็งๆแบบนี้นะใส่แว่นแบบนี้สีผมแบบนี้
8 คน
อ่า
คิดว่าเป็นใคร
กูรู้ว่าอ้วนแบบนี้
จะ
โอเค ก็ถือว่า
อ่ะให้คะแนนกันดีกว่า
ให้8แล้วกัน ก็คือรู้สึกว่าสุดได้กว่านี้แต่ก็ ชอบอะ บอกว่าไงบอกไม่ถูกอะชอบนะรู้สึกว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้แบบ อะอึอะอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีอะไร
อ่า
รู้สึกแบบ
ที่จะติ
อ่า
เออ
ตื่นก็มีความตื่นเต้นแล้วก็มีความแบบ มันฟูอะบอกไม่ถูกมันฟูจริงๆที่ได้เห็น Girl Generation กลับมา
รวมตัวอีกครั้ง
ในรอบ5 ปีนี้ใช่
โอเคอ่ะสำหรับแชฟครับให้กี่คะแนน
ให้ 8.5 เพราะว่า
อืม
เราอาจจะอยากเห็นเขาเต้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้ก็จะออกเป็นเพลงแบบ
อ๋อเมื่อกี้เขานั่งมั้ง
เต้นแบบว่ามีท่าเต้นที่เยอะที่เหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างงี้แต่ว่า
แบบเจนสี่เหรอ
อ่า
ดูแม่ด้วย ให้เต้นแบบเจนสี่เมื่อกี้อะไรอยู่
แต่เขาก็ทำได้ดี ในแบบของ Girls' Gen อยู่แล้วก็คือเป็นเพลงที่ฟังง่ายติดหู
อ่า
ประมาณนี้
ก็สำหรับต้นให้9จริงๆให้8เท่าไกด์ครับแต่อีก1คะแนนที่บอกมาเพราะเป็นความคิดถึง เป็นความคิดถึง
ความเป็นโซวอนของเรา
ความเป็นสวอนของเราเราก็เลยให้9เต็ม10อันนี้ก็พูดตรงว่าในตัว MV ในตัวเพลงเราไม่มีอะไรจะติ เราไม่มีอะไรติเราชอบทุกอย่างมัน
สวยทุกอย่างดีหมด
ใช่
สวย production การออกแบบเสื้อผ้าก็คือไม่มีใครโดนแกล้งแล้วก็ ซีนต่างๆก็คือเด่นเท่ากันห่มดแล้วทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วสิ่งที่ต้องชอบก็คือการที่แบบว่าชุดสมอและชุดขาวอะเหมือนเขาเอาจี
ใช ชุดกาลาสีเรือ
เหมือนคนอาจจะหวังว่าต้องชุดต้องเวอร์ต้องเป็นอย่างนี้แต่เนี้ยมันให้เขารู้สึกแบบจีผสมจีนี่อะไรอย่าง
อ๋อ เหมือน
ใช
เงี้ย
มี่ผสม
มันทำให้เราคิดถึง
จีเออมีโอมีอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าแบบมันหลากหลาย
เหมือนมีกิมมิคมันมีเรื่องราวใน
ใช่ใช่เป็น
MV นั้น
ใช่ใช่ซึ่ง
แล้วก็เหมือนและขอบคุณที่ไม่ไปกวางยา ขอบคุณที่กอเจมยังไม่ไปกวางยาแค่นั้นเลย
ไม่ไปกองยา
ก็เดี๋ยวจะเบียวกันไปมากกว่านี้
เพราะพอชุดที่มูที่เปิดมาก็ค่อนข้าง
ค่อนข้าง
ตะลึง
เอ๊ะ ไปกวางยาหรือยัง ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือยังหรือยังไง
เขา จะไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือโลกปัจจุบัน
หรือเราไม่รู้เรื่องวะ
อันนี้ multiverse หนึ่งอีก multiverse หนึ่ง
โอเค
อันนี้แบบเป็น multiverse ของกวางยาอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็เป็นว่าสมการรอคอยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่กลับมารวมตัวกัน
ใช่
รักเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นสวอน
คิดถึงมาก
ต่อไปตลอดไป
ตลอดไป
forever one
ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ฮะสำหรับ
ใช่
เรานะสำหรับเรา แต่เก่งนะแต่ขอชมนิดเดียวก่อนปิดรายการ
อ่ะ
ทักษะการเต้นทักษะการร้องการเล่น feel อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเป๊ะ
เป๊ะ
ยังเหมือนเด็กเพิ่ง
ทุกอย่าง
ดีทุกคน
เทรนมาใหม่ๆอ่ะ
ทิฟฟานี่ก็คือทิฟฟานี่ซูยองเขาก็จะมี
ใช่
feel ของซูยองแทยองเขาก็จะมีเอกลักษณ์เขาซยองเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาซันนี่เขาก็จะมี
ใช่
ใช่
รูปแบบเขาทั้งลายเต้น
ทุกคนเป็นตัวเอง
ทั้งการร้อง
แต่แอบเสียดายไฮโยที่จริงหวังเบรกแดนเล็กๆให้นางนะแบบซีนของนาง
เออ อยากเห็นเขาเต้น
ใช่
แล้วก็เหมือนซูยองอาจจะได้เป็น center แบบสมความปรารถนา
สมใจ
<laughs> สมใจ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเรานะครับทั้งไกด์ต้นแล้วก็ CHAP นะครับ
ใช่
ก็มาดูกันว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะ react อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราจะมาทยอย reaction ให้นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและสำหรับที่ใครยังไม่เคยติดตามก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
มีหรือเปล่าไม่รู้นะชี้ก่อน
คนตัดบอกว่ากูอีกแล้ว
โกอีกแล้วตรงแถวเนี้ยแถวเนี้ย
แล้วจะเอาคลิปกี่โมง รอคลิปเลยใช่ไหม
ฮะ
ว่า
มันก็ ต้องวันนี้
ก็ช่องอื่นไปกันหมดแล้ว
<laughs> ช่องผมไปแล้ว
<laughs> กูนึกว่าถ่ายรอแต่ชาติที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับชิคกี้เหมือน
สวัสดี
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ับ